อึบอู้ หัวนี่นี่งามแห้งพี่น้องแค่เอาใส่กระถางซ้ำนี่มันก็งามแล้วครับ เบิ่งที่ล่ะ คุณน่ะ
โอ้น้ำ
เป็นคุมเลยพี่น้องเอ้ย แตกขึ้นบักลังยางไหลไหลยังเอาถ่ายรูปจังไว้เอาพี่น้องเบิ่งครับ อู้งามแห้งพี่น้องเอา มาลุ้นหัวน้ำกันครับพี่น้อง หัวเงี้ยทำไหน มันไม่ต้องบอกก็ได้เดี๋ยวเขา เปลี่ยน อู้ ต้องค่อยๆขุดครับพี่น้องใบงามซ้ำนี่ ใส่กระถางนี่โอ้ สุดยอดของความงามเลยพี่น้อง โอ้ย เบิ้งใส่เบิ้งหัวครับ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เดี๋ยว นี่ครับหัวนี่ก็งามเหมือนกันพี่น้องป๊าด ปุ่น งัดงัดขึ้นมา อึบอึบอึบ อึบอู้ อู้ ป๊าดหัวนี่ไหม อุ้ยหามาโดนแล้วพี่น้องหัวงามแบบนี้ครับ อืดเบิ่งที่ไหนพี่น้อง อู้ งามแห้งครับ นี่ละ นี่เห็นบ่นี่ห้าเขาออกนี่ครับ เดี๋ยวเขาไปตัดออกเล่มออกครับเดี๋ยวให้เขาโป่งขึ้นมาไหมครับ นี่ เพราะเขาหูว่าเขาขาดสารอาหารเดี๋ยวเขาก็สิ โป่งหาออกมาไหมเพื่อไปหาอาหารไหมครับ บ่มีตายครับพี่น้อง นี่ โอ้ย งามงามงามแห้งพี่น้อง แบบนี้ต้องหากระถางงามๆมาใส่ครับ ประดับความสวยงามนี่ตั้งไว้ตั้งโต๊ะเฮ็ดงานตั้งไว้หน้าบ้านผู้ใดมีหน้าบ้านงามๆมีโต๊ะนั่งกินข้าวนั่งกินกาแฟเนี่ยเอาไปตั้งไว้จังซี่ครับชมความสวยงาม สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่ได้หัวงามๆมาหัวนี้ครับผมบ่าวโจ้ก็สิมาเอาลงกระถางคือเก่าครับผมอันนี้กระถางเป็นดินที่บ่าวโจ้เตรียมไว้นะครับผมเป็นดินร่วนนะครับผมผสมดินทรายมีขี้งัวนะครับใบกามปูนะครับอยู่ในนี้ครับส่วนมากสิเอาทรายใส่นะครับเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับพี่น้อง อันนี้หัวนี้นี่งามแห้งพี่น้องนะครับเบิ่งมันแตกใบขึ้นครับเป็นขอบแดงครับผม บัวบกโขดขอบแดงครับ นี่พอเขาเตรียมดินใส่กระถางแล้วก็เอาวางลงจังซี่ล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ครับ นี่ต้นมันก็สิบ่ค่อย ตรงปานใดบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเรา อ่าปล่อยเขาไว้เดี๋ยวเขาสิขึ้นตามธรรมชาติของเขาเองนะครับ พอตะวางเขาได้ระยะปุ๊บเขาก็ เอาดินนะครับผม ห้อยขางนะครับเนาะ นี่โอ้ ลูกไส้ก็มากวนทั้งหัวน้ำครับ นี่ เอาไว้ใส่ก็อยู่ได้เบิดครับผมอยู่นำคน ไก่ครับผม งวดนี้ บอกเลขบ่ถือครับ บ่เป็นหยังเนาะ งวดหน้าก็จั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเขาก็ห้อย ห้อยดินใส่ข้างขางสิแหละครับ นี่ครับ เอาไปแล้วบ่ หาอยู่หากินตามตามธรรมชาติของเขาครับอยู่กับคนก็ได้ อ่ะนี่ครับเขาก็ใส่ทั้งขาง ห้อยให้เต็มครับ นี่เขาบ่ต้องไปกดดินลงครับพี่น้องปล่อยจังซี่แหละครับบ่ต้องไปกด ลงหลายครับผมพอดีพองามครับนี่ประมาณนี้ ห้อยขอบให้เสมอกันก่อน นะครับ อ่ะหลังจากที่เขาห้อยขอบเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้บ่าวโจมีหินครับผมหินประดับหนา ซื้อมาโดนแล้วบ่ได้ใส่ครับอ่ะแล้วบ่าวโจสิ เอาประดับนะครับมันเข้ากับ กระถางพอดีพี่น้อง ครับเป็นหินขาว ประดับขอบ โอ้งามแฮงพี่น้อง นี่นะครับ บางคนอยากได้นะครับผมบ่าวโจกะ หามาบ่ได้พอจะได้ขายดอกพี่น้อง หัวได้งามบ่าวโจก็เก็บมา นี่ งามๆเห็นบ่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ยเข้ากับสีกระถางแห้งครับพี่น้องต้นนี้ นี่ครับต้นเขาสีเอ็นจักหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าเขาเพียงให้ไปหัวเขาตรงกับพ่อครับ เอาพอเขาได้ ขอบปุ๊บเขาก็ รดน้ำจักหน่อยพี่น้อง รดน้ำขอบๆบางทีครับ รดรอบหัว นะครับ ที่นี่เขากับปล่อยไว้นะครับผมให้เขาถือแดด นะครับถือแดดเนี่ยนะครับผมไม่ต้องให้ถือเบิดมือนะครับเด้อ ให้ถือกะว่าจักสองชั่วโมงก็ได้ครับยามมื้อเช้าแดดอ่อนๆนะครับผมสองชั่วโมงแล้วก็ เอาเข้าห่มแน่นะครับ แค่นี้แหละพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายเลยครับบ่ต้องได้ดูแลอิหยังมากบ่ต้องได้ใส่ปุ๋ย นะครับ นี่แหละ บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมากมายครับผมแค่เอาใส่กระถางส่ำนี้มันก็งามแล้วครับความธรรมชาติความเป็นธรรมชาติของเขา มันก็สิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วมันรู้สึก สำบายตาสบายใจนะครับผมเราก็เอาตั้งไว้หม้อง หน้าห้องแหน่ห้องเฮ็ดงานก็ได้ นะครับเอาไว้หน้าบ้านก็ได้ครับผมตื่นขึ้นมาเห็น ความสวยงามของเขา อ่ะโอเคครับพี่น้องกระถางนี้ก็ สิเอาตั้งไว้โชว์หน้าบ้านนะครับผมงามๆครับ